ตอนไปเก็บตัวคิดถึงบ้านไหมคิดถึง ก็เหมือนตอนนี้อะ แต่แค่ไม่ได้ซ้อมหนักเหมือนตอนเก็บตัวไง ตอนก็โทรแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เปิดกล้องคุย ผมไปเซเว่นใครเอาอะไรบ้าง ตอนนี้มันไปไม่ได้แล้วนี่ <laughs> เมื่อไหร่มาม่าจะเข้าปากพี่ปู <laughs> ตลาด malika บางปู ไม่ใช่ พี่อยู่อ่างทอง
<laughs> สร้อยเท่ปะ เครื่องราง
เคยมีบอลรั่วตอนแข่งไหม ไม่นะ ทุเรียนกวนไม่ทานค่ะ พี่กิพี่ทานแต่ทุเรียนที่แบบ เกือบแข็งอะ ขอบคุณสร้อยทองนะคะ คุณอะไรอะทีเจ อืมกรอบนอกนุ่มในใช่
ตอนทำอะไรอ่ะ
เก็บตัวเขาให้นอนกี่คน ถ้าไปต่างจังหวัดก็ตามที่โรงแรมเขาให้นอนอ่ะสองคน แต่ว่าถ้าอยู่กกทก็สี่ แต่จะมีห้องนึงมีแค่สาม ห้องสุดท้าย ลองกินทุเรียนภูเขาไฟยังคะ เคยกินค่ะ แต่ปีนี้ไม่ได้กินเพราะ ยังไม่ได้ไปสีเกตเลย ชอบกินมาม่าเหรอครับ ไม่ได้ชอบครับ วันนี้อยาก มันตั้งเดินผ่านไปผ่านมามันตั้ง ล่อหน้าล่อตาก็เลยจัดไป อยากเห็นพี่ปูกระโดดเสิร์ฟตอนเล่นลีก ให้พี่เก็บแรงไปโดดตีหน้าตาข่ายเฮ้อะ ผัดมาม่าอร่อยมันช้า และที่กกทพี่ปูนอนกับใครบ้าง พี่นอนกับพี่หน่องพี่กิฟต์ มารีพากิน <laughs> มาม่ากินได้ทุกสถานการณ์ ถั่วต้ม เชียร์ทีมไหนคะวอลเลย์โอลิมปิก เชียร์จีนค่ะ แต่ก็เผื่อใจให้อเมริกา พี่ปูทำมาม่าพี่นัดออกกำลังกาย <laughs> พี่ออกกำลังกายตั้งแต่เช้าแหละ พี่ปั่นผ้าประมาณ สามสี่ รอบเดินขึ้นลงชั้นสอง เพียบ แล้วก็ทั้งรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยต้นไม้ ทำ โอ้โห วันนี้ออกกำลังกายเยอะอะ สั่งเงาะพี่ออนเลยค่ะ เดี๋ยวไปสั่งนะคะ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ พี่ปูเป็นคนขี้หนาวไหมครับ ไม่ครับ พี่ขี้ร้อนครับ แม่กิ๊บบอกว่าพี่ปูชอบกินมาม่าอืด ใช่ พี่จะต้มแล้วพี่ก็ปล่อยไว้จนอืดอ่ะ แล้วพี่ถึงกิน ทอรี่ไปไหน นางไปเล่นของเล่นแล้ว พอเรียกชื่อนาง นางเหล่มอง หยุดเล่นแล้วเหล่มอง หนูวาดรูปให้พี่ปูด้วยในไอจีขอบคุณค่ะ อ่านหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า อ่านแล้วนะ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ โอเค พร้อมยิ้ม ผักติดฟันปะ พี่ปูหนูนอนแล้วนะ ฝันดีค่ะ ฝันดีนะคะ เรียกชื่อลูกปัดนะคะ ลูกปัด ชอบลูกตบพี่มาก ขอบคุณค่ะ ไอจีก็ติดตามขอบคุณนะคะ วันนี้แสงดีเบย ลูกมาคุยหันหน้าเจอไฟพอดี หนูกินดึกเป็นเพื่อนพี่ปูเอง <laughs> เผลอเหน่อแล้ว มันก็ต้องมีบ้าง หน้าฉ่ำมาก ไม่ใช่หรอกหน้ามัน หน้าเยิ้ม เธอไฟมันเลยเป็นแบบนี้ พ่อแม่ไม่ให้หนูกลับบ้านเหมือนกันเลย <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ กันไว้ว่าเราจะไปจะได้ไม่ไปติดทางนู้น แล้วก็เราก็ไม่เอาโรคจากทางเราไปติดพ่อกับแม่ พี่นัทไปไหนคะ พี่นัทเช็คงานอยู่ค่ะ พี่ปูว่าคนสุพรรณพูดเหน่อไหมคะ เหน่อค่ะ อ่างทองก็เหน่อ กาญก็เหน่อ ราชบุรีก็เหน่อ ปกตินอนกี่โมง สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืน ตีหนึ่ง แล้วแต่ ยิ้มอีกทีได้ไหมคะ หนูแคปไม่ทัน แค่หนึ่ง สอง สาม ได้ปะ ยกซดเลย ใช่ น้ำอันนี้มันต้องซด ว้า ไม่ใช่ อัน อันตรงเนี้ยหลวม ขอบคุณครับ
ก็เท้าหนูไปเตะอะคอมันก็พับสิ
ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ คนดูหัวคว่ำหมด <laughs> พี่ก็หัวคว่ำ ประจวบก็เหน่อค่ะ ชอบกินขนมเปี๊ยะไหมคะ ก็ชอบกินไส้ไข่เค็ม พี่ปูตื่นกี่โมงคะ ตื่นพร้อมพี่นัทมาทำงานค่ะ แปดโมงยี่สิบ อะไร เหงื่อแตก พี่ปูจะกินส้ม
นั่งลง
พี่ปูเหมือนจะร้องไห้ ไม่ได้ร้อง
พี่ปูเผ็ด
คิดดูขนาดอ้วนยังไม่กิน
กินหมดไปสามชิ้นแล้ว
เหรอ มันก็แสดงว่ามันอิ่มแล้ว
อิ่มอะไรมานั่งขอเนี่ย อย่าคายมานะคายตบปากแตก
อ้าว
นี่ซื้อมาให้ใหม่นะเนี่ยข้าวไม่กินแงะ
พี่ปูเลิกเล่นไหม ยังไม่เลิก
มีโจรขโมยถ้วยมาม่าด้วย
<laughs> เกลี้ยง หมดแล้ว ขอน้ำหน่อย ขอบคุณครับ
ครับ
สาวสุราษฎร์น่ารักไหม น่ารักค่ะ ทำ YouTube ไหม พี่นัทจะให้ทำมากี่ปีแล้วไม่รู้ยังไม่ได้ทำสักทีเลย ฝันดีค่ะน้องอาย พี่ปูชอบนักวอลเลย์คนไหน ถ้าชอบตอนนี้พี่ชอบ เบอร์แปดเมกาผู้ชาย แต่ถ้าเป็นไอดอลคือพี่แพทสุภชัยศรีภูมิ อดีตนักวอลเลย์ทีมชาติไทยผู้ชาย พี่หน่องมีแฟนยังไม่รู้ พี่หน่องไม่ยอมบอกอ่ะ พี่นัทเป็นทุกอย่างให้พี่ปูจริงๆ ใช่ พี่ปูบอกฝันดีน้องโฟนหน่อยค่ะ ฝันดีค่ะน้องโฟน ถ้าส่งไปมาให้เซ็นได้ค่ะ ส่งมาเลย ติดต่อผ่านพี่นัทใน inbox ไอ จี เลยนะคะ พี่วานเป็นคนตลกหรือเปล่า ใช่ พี่วานเป็นคนตลก พี่วานน่ารัก อืม พี่วานถ่ายรูปสวย พี่ชอบ ฉีดวัคซีนเป็นไงบ้างตอนนี้โอเคแล้วค่ะ จะเหลือเมื่อยๆตัวอยู่บ้างนิดหน่อย คนเรียกพี่เขว่นไปไหนเข้าไปในครัวแล้ว สงสัยจะหิว อาบน้ำหรือยัง ยังไม่ได้อาบ แอตตาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ หนูจะดูทุกวันจนกว่าพี่ปูจะจำหนูได้ <laughs> โอเค ฝันดีนะคะ น้อง น้องอะไร น้องหอม เวลาหกเซียนซ้อมเตรียมแข่งปกติซ้อมที่กกทค่ะ พี่ปูจำได้ไหมคะ ฟางข้าวจำได้ค่ะ พี่ปูยังเล่นลีกอยู่ไหม ยังเล่นอยู่ค่ะ ใครเรียบร้อยสุดในเจ็ดเซียน น่าจะเป็นพี่นานะ เพื่อนพี่ปูไกลจากบ้านเจมไหมคะ ไกลค่ะ พี่ออเรียบร้อยไหม ก็เรียบร้อย เป๊ะ พี่นัทไปไหน พี่นัทเข้าครัว น่าจะหิวแล้วแหละ เพราะแต่ละมื้ออ่ะพี่นัทกินได้นิดเดียว แล้วมันก็จะแบบมันทำให้หิวบ่อย พี่ปูว่าใครสวยสุดในเจ็ดเซียน พี่น้อง อะไรนะ พี่ปูเคยไปวัดลั่นทมไหม เคยค่ะ บ้านน้องสะใภ้อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดเลย อย่านอนดึกนะคะพี่ปูจ้า ไม่ดึกหรอกวันนี้อ่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะไปแล้ว ตาลายไหมคะ ตาลายค่ะ พี่ออนจะแต่งงานไหมพักไหมคะ ถามพี่ออนเลยจ้า อันนี้พี่ก็ไม่รู้ เข่าเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีอาการเจ็บอยู่บ้าง เวลาย่อต่ำๆหรือแบบ จะก้าวขึ้นที่สูงอะไรเงี้ย พี่ปูชอบนักฟุตบอลคนไหน ไม่ชอบเลย พี่ไม่รู้จักนักฟุตบอลน่ะ พี่ปูรู้สึกยังไงแฟนคลับจิ้นพี่ปูพี่ออน ก็ไม่อะไรนะคะ เฉยๆ ฝันดีค่ะ ใครที่จะไปนอนแล้ว บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ ในเจ็ดเซียนมีใครมีโรคประจำตัวไหม มี ปูเป็นไทรอยด์ แล้วก็พี่กิฟเป็นลิ้นหัวใจรั่ว พี่ปูอาบน้ำยัง ยังไม่ได้อาบเลย เห็นพี่แป้นในชุดขอบคุณสร้อยเพชรนะคะ คุณนันนภัส ฝันดีนะคะ คนสวยคนหนู ฝันดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณรถตุ๊กตุ๊กนะคะ อะไรอะ ดิสนีย์ปรินซ์เหรอคะ ใจจะขาดเห็นน้องหน่อย <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ คุณบีม เห็นพี่แป้นในชุดเก็บตัว น่าจะเป็นผู้เล่นนะคะ เพราะว่าสตาฟก็เยอะแล้วนะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ พี่นัทไปไหนแล้ว พี่นัทเข้าครัว โต๊ะสิบห้ายังไหว ใช่ ยังไหวอยู่ กลับมาแล้ว <laughs> ไปไหนมา เคยไปวัดป่าพระเจ้าไหม เคยไป ขอบคุณชาไทยนะคะ เคยมาคำชะโนดไหมไม่เคยไปค่ะ แต่อยากไปอยู่นะ ขอบคุณส้มตำค่ะน้องโฟน ฝันดีค่ะน้องไอซ์ พี่ปูเหมือนจะง่วงแล้ว นิดหน่อย